แล้วที่ไหนเอามาเจียหัวขาดอ่ะ อีเปอยู่อีเปล่า อีเปอยู่อีเปล่า โอเค โอเค ไม่รู้จะผีเปรตหรอก พี่เปรต พี่ผีเปรตอะ ผมอยากว่านะพูดกับผู้หญิงแต่ละตา เป็นแฟนกันนะ รู้ไหม หือ ไม่รู้อะ พี่อยู่หนู หนูดี หนู หนูนี่ หนู หนู หนูยังไม่ใช่สันดอ ที่จับไหนอะไหมอะ ที่จับไหนนี่มันนะสันดอ ได้ ได้ จับเลย ได้ จับเลย เจ๊พี่ให้แล้ว เจ๊พี่ให้จับเลย อะไร อะไร อะไร